เอาโอเคพี่น้องเฮาสิเข้าไปทักทายอัน ยูทูบเบอร์เนาะหรือว่าเข้าเบาแซน แล้วก็ ลุงจ้อยพี่น้องเนาะแล้วก็หลายคนเนอนหันเนาะ หลังจากเพิ่นมอบเครื่องแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเครื่องก็หลายเติบพี่น้องเป็นศาสตร์เป็นอันนั้นก็เพิ่นได้มาแล้วเนาะ
เขาสู่แห้งแล้วแห้งไปทางมาเลย
สบายดีตู่จ้อย
โอ้ยสวัสดี
สบายดีบ่แซน
เอา
โอ้
สบายดี
สิได้กลับก่อนอายเอ้ยบัดนี้
ก็แล้วบ่
แม่นสิได้กลับคนเดียว
นี่ก็
คนเดียวบ่
จังน้อยก็ออกคือกันแล้วนี่ก็แค่บ่ตกลัดทางค่อยก็ได้
แม่ ย่านพ้นตกลัดทางคือกันเลยพี่น้อง
ฮอดเงินฮอดชานเด้อลูกเด้อ
แม่นกลับเมืองส้นเฮาจะกลับทางนาสะเหาะนี่เด้มันจะเจาะ
มาทางนี้เนาะ
แม่นเฮาจะไป
บ้านเจ้า
แต่นี่ไป40นาที
คือไปเลี้ยวเห็น
คันว่าบ้านแม่นี่25นาที
บ้านยังบ้านแม่
นี่หลุมนาสะเหาะหน่อยนี่จะเจาะนี่
บ้านนั้นสร้างขนุนขาดนี่
ขนุนขาดนี่มันบ่ได้ใกล้ได้อันนี้ว่าง่ายๆว่าทินคอยก็ว่าแมน เพราะว่าแต่คอยอยู่ในบ้านแม่คอยก็มาหลินแถวนี้เมื่อคนแถวนี้คอยแทบเจอหูจักอยู่คู่คน ไหน
อยู่ใกล้เขตนี้นะว่า
แมน
กินหัว
แล้วก็เลยไปเอาเมียอยู่ใต้เดี๋ยวซั่น
พอเมียบ่แต่อายุยังแดงบ่
ตลกอีกแล้ว
แรงเว้ย
ลุงจ้อยตลกอีกแล้ว
เด้อปกติพอเปว่าลูกอันเจ้าตายเมียเจ้าตายปะอันลูกเจ้าเนี่ยไปโอ้โหแต่ยังเศร้าๆพุ่นว่า
เอาได้จังหวัดแต่ยังสงเศร้า
แต่ยังเศร้าๆว่าเมียเพื่อนอันตายปะนะแต่ยังเศร้าๆลูก
กลับกันแล้วฉันกันผู้แลมือใหม่
มึงบ่แซงขับรถมากก็จะจีเนื้ออยู่มันมื่น
แม่
เบิ่งให้แต่ขี้ต้มรถเพื่อน
ที่ตบมันลีลอเนาะบ่แซ่นเนาะ
ผู้มาได้บ่เนี่ย
ประมาณ
โอ้
ผู้มาแล้ว
พ่นแห้งนี่นี่พ่นนี่
ป้ามองทางเอาไก่มานี่
เต็มหมดทุกอันน้ำทุ่งนา
ที่แรกว่าสิเข้าหาเพิ่นอยู่พุ่นบ่
แม่ตอนแรกมันจะไปพุ่นว่า
อ๋อ
มันก็เห็นสภาพทางแล้วโอ้มันแนวแล้วว่านี่ว่า
ไปบ่ได้แล้วเนาะ
เราแต่เราถ่ายแล้วก็ยังบืนไว้ง่ายเอาจัน
โดย
ค่อยไปเขาเรียบร้อยแล้วจะกี่ไป
แสดงว่าเมินนี่ลีลอเด้นี่เนาะจังพ่อบ่ลาจังขับรถเพิ่นออกบ่ได้
มื่นเลย
เราจ้างมันก็มื่นนี่กันนะ
ขนาดเพื่อนรถใหญ่ยังเจือดไป
บ่คันคือรถแบบเฮานี่ก็สบายแนวนึงเนาะบ่แซ่น
ได้อยู่ซั่นนี่นะ
ไปได้
สูงเด้
สูง
แล้วเพิ่นมันสิต่ำ
สิต่ำ
ไอ้สิว่าแล้วกับเปรียบเทียบให้รถเก่งนะคนนะ
เออรถเก่งรถเก่งแม่นแหละ
เออก็เลยว่าเรามันอยากตามหน่อยนิดนึงเด้
โดยอ้ายโดย
เลยไปยาก
ก็คือทางอ้ายก็สิกลับฮอดบ้านฮอดซองพุ่นแหล้วเนาะเดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อ
แม่ก็สิแวะเบิ่งปูนกับแห่ทรายอยู่เฮือนลุงจ่วยก่อนเพราะว่าสั่งเขาเจ้ามาเด้
สั่งมาเรื่อยนะ
แม่นแม่นแม่น
สักคนก็ อาบน้ำอาบในนะมัน
จะพนไปตั้งน้ำมาใส่มาไว้เทพื้นเด้
โอ้เทพื้นมื้อนี่
ว่าเพิ่นมาดินไว้ก่อน
โอ้
มาดินไว้แล้วก็จังสิ
โดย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 
ไอ้สิเริ่มเทจัก2มื้อพุ่นแหละ
แม่น
2มื้อเพื่อมันยุบมันหยังลงอีกนะ
โดย
เพิ่นมาประจำขโมยแล้วเฮือนเห็นแล้วก็นั่นเพื่อนนั่นลูกเอ้ยบอกว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีแห้ง
ใกล้แล้ว
ถือว่า
ไปแล้ว
70% นะ
70% อันนี้เบิ่งอ่านอิหยังแหละพี่น้องภาพเฮือนบ่าวแซนที่เฮ็ดมาว้าวงามขนาดบ่าวแซนเลยงาม
อ่า อ๋ออันนั้น
ยังทันแล้ว
อ่า แบบอันแบบนั้นแต่ว่าหากบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
โอ้
<laughs>
แบบนั้นแต่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นอ๋อแบบขายคือกันเนาะอ้ายเนาะ
เออ เออแต่ว่ามันลักษณะเสียนะหรือว่ารูปทรงเสียนะ
ลัก รูปทรงขายคือ
เออคล้ายคือเปรียบเทียบนะว่าแล้วก็
เปรียบเทียบ
ภาพเปรียบเทียบ
แต่เพิ่นให้แบบต่างดาวนะมาให้ไผเฮ็ดได้นะ
อันนี้ก็บ่ได้มาด้นแล้วได้อ้าย
บ่
เพราะว่าติดเขตอันเฮือนป่าใบ
เออแล้วล่ะบ่เขียนนั่นน่ะ
เฮ็ดเฮือน แล้ว
เออถือว่าขึ้น
9 วัน9วันเฮ็ดเฮือน
ถือว่าขึ้นเรียบร้อยเนาะ
สำเร็จ
ไปอันนั้นอยู่ขนุนอยู่หันบ่บ้านนา
เออ
บ้านนาย่างหั่น9วัน
ย่างอ่ะ โอ้
เออ
บัดมามุ่งน้ำสังมาด้านนี่เทเฮือนเฮ็ดเฮือนไผ่ทั้งเทพื้นพร้อมมือเดียว
เนาะ
อืม
สร้างเอ็มร้อยจะเร็ว
ถือว่าสร้างก็ไวรู้เนาะ
ไว
โอ้
9วัน6 6คูณ6เฮือน
บ่โธ่
อืม เพื่อนลุงโจ
ไง
ฉันละ
ยมัน 5
มาช่วยในช่วยหมดอันหมดแขวงสะหวันนะเขตบ่ทั่วเลยบ่
5 คูณ 7
ยังก็
ว่ามาช่วยทั่วแขวงสะหวันนะเขตเลยบ่
อันช่วยเหลือนี้
โดย
อ้าวยังมัน
อ๋ออันนี้
มันก็
ตาม
บ่ได้ว่า
ตามเนาะ ตามครอบครัวว่าจะเป็นจั่งใดอะนะ
ผู้ใดที่ทุกข์ยากขัดเคินหั้นนะเฮาจะช่วยอันนี้ก็เฮาบ่ได้ช่วยดอกว่าง่ายๆเนาะว่าซั่นเนาะแล้วแต่ปัจจิตปัจจัยอันพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆอยู่
อ่า แม่ คือเฮาก็บ่ได้มีนะส่วนหลายก็มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นคิด
หรือว่าอ้ายๆเอื้อยน้องอยู่พุ่นแหละเนาะ แม่น
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เฮาคนใจดีที่ฉันแหละ
เห็นน่ะนะ อ่า เออเฮาก็บ่ได้มีคือกันเฮาก็
เว้าความ
<laughs> เพราะเป็นผู้เป็น
ต้องยาก ให้ เพิ่นฝากมาให้แหละ
สายให้เพิ่นนะว่าแล้วก็
โดย
เป็นสายเด้อเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
จ่ายให้เขา
เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
น่ะนะ อ่า
บ่แม่นว่าสิไปช่วยทุกครัวเรือนบ่แม่น
บ่แม่น
แม่น ตาม
คันว่าเฮ็ดได้ไปซั่นก็ก่อนสิช่วยหมู่ก็เอาตัวเองก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ตั้งว่าเล่นว่าหัวพี่น้องเอ้ยก็คือ
เออ
เอาทางเฮาก็บ่มีเฮือนคือกันได
เออ
ยังบ่ได้มีเฮือนไดทางบ่าวสัญญานี่
เออ เออ
ยังบ่มีเฮือนอยู่
ยังบ่ได้มีเรือนนั่นบ่
บ่มีเฮือนมีแต่อยู่เฮือนพ่อเฒ่า
เป็น นั่นปานใดเนาะ
ลูกสาวก็
มันยังอยู่นำผู้เฒ่าบ่
ยังอยู่นำพ่อเฒ่าได
คันใจดีเขาก็ว่าลูกเคยน่ะ
อ๋อ
บ่บ่ใจดีแล้วอ่ะ
เขาไล่นี่บ่
เขาเลยนี่แหละ
อ๋อตายบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
บ่าวสัญญาสิไปอยู่แถวใด
สู้ไปแล้วว่าบ่ใช่เนาะสู้ไป
ช่วย
โดย
แล้ว
คันหลายๆก็จะบ่เฒ่าเอ้ยอย่าเผาหลายๆเด้อว่าซั่น ลูกยังน้อยๆว่าซั่น
<laughs> เกาอดเกาเหยื่อนหากสิได้ดอกทอนคำคือเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
แม่น
อดทนเอาแหล้วเนาะสู้ไป
เป็นไร
โดย จักสิว่าจังได
<laughs> เออ
พ่อแม่เมียของเฮาก็ซับพ่อแม่ของเฮานั่นแหละ
แม่นหั้นแหละ
เอ้ยเฮาเฮ็ดดีก็เพิ่นก็ลูก เพิ่นบ่ดีว่าสิ่งใดก็พ่อเฮาคือกันแหละไผสิฮ้องลูกเนาะ สิไปไสไปอีแล้วก็แบบนั้นแหละ
อืม
เป็นซั่นแหละคือกันนั่นแหละ
โอ้บ่เจ้าอันนั้นมาแต่บ้านนาทองหากก็พอแห้งเติบเนาะโอ
โดย้
พลาดขนาดบ่
ฮะ
เอาเห็นเขาเจ้าแก่ทานไปทางนี้เขาเจ้าแก่ไปใช้
หมื่น
ทางนี้บ่
โดย
สักคือ เขาแก่ไปพุ่นบ่
เขาว่าไปทางบ้านนาทองไหนเขาว่า
ก็ได้
แล้วเขาไปทางลัดจักแล้ว
บ่เจ้าคือบ่ไปทางนี้
เพราะทางนี้
บ่จักว่าไหม
เขาจักอยู่ก็
ทางนี้มันก็เข้าไปตะปงอะหลังบุ เขาจะไปแวะได้ใช่มันมีอะไร
มันมีหลายทางเนาะ
ญาติเขาคายหมอกเขาเมื่อวันนี้เฮือน
ญาติเขาห้องหนาวยังเนาะ
สามขั้นได้ลุงโจ้ยเต็มทางเต็มทาง
แม่แหละ เขาคายบอกแล้วยันทานปุ๊ยันทานงานปลอม มาเวียนไว้ก่อน
เอ้า
มาอีก
มีว่าฐานปลอมกะ
โย่มันมีแล้วหนังสือของยาสกินก็มี
ทานปลอม
ทานปลอมมีแล้ว
สิไปยัดไปได้ขี้ดิน
เอ้าใช้แล้วหนังสือตัวหนึ่งก็ให้เต็มหนังสือกลางเงามันบริมาก็ยัดเขามาจะได้เงิน เขาเบ้าเลย
เออเชื่อทานมาใหม่ก็ญาติเข้าไปโลดสิบ่
อันนั้นฐานปลอม
ทานปลอม
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ก็ไหม้คือกันแต่ว่ามันใหม่บ่เบิดมันใหม่ยังมันเป็นถ่านสิบ่
มาคือกัน
มันยังเป็นใหม่
หนังสือมันมีอะไรเขาว่าอยู่ตะปงอะหลังเลยเขาเอาสเปรย์ฉีดเอาดำ
ทาน
โอ้
คือถ่านเลยไปขายเฉย
อยู่ใช้
เอาอยู่บ้านเขาไปไหนบางอันเขาติดจุลูกตายเขา
สร้างว่าเนาะ
เขาตัด
เอาเขาก็เบาแล้วเขาโยนถิ่มโยนถิ่มเฮ็ดแล้วมันหนักการคุมเขตแหละ
แล้วเอาสเปซสีดเอา
ฉีดเอาดำก็ว่าท่านเจ้าเลย
ไปซะเฮาไปหา
นั่นเนาะ
เอา
ว่าเฮาก็ไปหาซื้อสเปรย์มาฉีดใส่ไม้ไปบ่
มันบ่ลุบบ่ลุงจ้อย
เขาจุนเขาปะ
เอาไปซื้อสเปรย์เนาะเงินไปซื้อสเปรย์ก็เพื่อสิได้ทานเป็นสอบก็มันสเปรย์ลายปองแหละแม่นบ่
เนาะเผาสิผู้ดีกว่าเนาะ
เขา
มันไปขายทานนะมันสิจุบบ่ค่าสเปรย์ว่าได
เอาสเปรย์แดกะทานแดกะตัวนั้นแด
ปลอมเล็กน้อยบ่
เขาปลอมเล็กน้อยครึ่งครึ่งปลอมครึ่งชอบหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งชอบหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ปนกันบ่
อ๋
ยังเป็นทานป้อมได้หั่นเนาะ
เป็นทานปลอม
ออ๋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 อ
<laughs> แบบนั้นทานปลอม
จนเขาปะเขาก็บอกจนเขา
ทานปลอม
บ่ขายเขาบ่ซื้อเขาปะเลยจุ่มผู้ขาเขา
น้ำหนักกับมันสิลื่นหมู่ได้เนาะ
จุกก้องก้องอยู่นั่นเขาไว้
แม่นน้ำหนักจะเลื่อนโม
จักทะเลโตนได้เขาปะได้
เห็นบ่เขาเจ้าขายปองเบี้ยหันเห็นบ่
แม่น
ก่อนเขาเจ้าสิขายเขาเจ้าทิมหินสำนิ้วก้อยนี่โปมือนี่จักก่อนช่องก่อนแล้วเขาเจ้าเหยียบลงแม่น
ในมันบ่
แม่น
เหยียบลงแล้วใส่กระสอบแล้วก็ป้อนเขาอีกเหยียบลงใส่กระสอบ มันจะหนักเด้
บางคนก็อยากได้กิโลหลายเนาะเพราะว่าช่วงหลายเฮาซื้อเฮาแบบบ่ได้ไปตรวจเช็กเบิ่งขนาดนั้นเนาะ
กิโลลาย โอ้เขาโมบีบจนอันนั้นแหละไผอยากไป
เออ
ดึงหือมาเบิ่งเนาะ
เออ บ่เฮ็ดไปที่มันก็บ่คักเนาะบ่
ก็บ่คักไปหมดแล้ว
อืม
ก็บ่คักแต่คักสำหรับเขาแต่บ่คักสำหรับเฮา
สำหรับเขา เฮาช่วยบ่
เอ้าเนาะ
อ๋อ
สัตว์ซื้อเนาะ
เออมันบ่ทัดชื่อต่อกันแบบนี้เนาะ
มันบ่สัตย์ซื่อต่อกัน
บ้านจะคอยว่าขายกบก็เอาขี้ดินเลยพาดเต็มท้องพนันโอ้ว่ากบนี่ขนาดใหญ่ให้มีน้ำหนักเลย
โอ้เห็นว่ากันได้เนาะ
แต่ว่าผู้
ไม่จะลีแน่
มันบ่ตายบ่แหละ
โย่ตัวตายก็ตายตัวบ่ตายก็มีแล้ว
บ่แนวยัดก็ยังยัดสิว่ากันเนาะอันนี้
<laughs>
โอ้
กบจะไปยัดบ่ได้เนาะ
ยันสบาย
เออ
เออ อันคือกระป๋องกันว่าคือว่าปัญญาว่านี่เออยังว่าอีกแบบนึงมันเป็นกระป๋อง
เต็มท้อง
เป็นฮู้
เนาะเออ
บ่อันนี้ หัน แตะกี้ไทบ้านหั้นเขาบ่ได้ยัดได้เขาไปยัดน้ำพวกอันเล็กๆได้เขาเจ้าบอกได้ เขาเจ้าว่าให้ใช้แหน่บางทีนำก่อนช่องก่อน บ่เฮาบ่ได้ติดอกว่าบ่เฮาก็ไปขายคือกันให้มันได้น้ำหนัก
โอ้
เขาเจ้าก็บ่ได้กวดในโรงงานค่ะ
โอ้
บดไปเลยแล้วเนาะ จะยังเป็นอีหยังเลย
เพราะว่าเอาไปเขาเจ้าก็ยังสิไปบดแล้วก็ยังสิไปทำความสะอาดด่างออกอยู่เดะ
โดยแม่นพี่น้องเอ้ย
ข้อยเคยเข้าไปเฮ็ดงานนั่น
เขา
งานรีไซเคิลอยู่อันรีไซเคิลแบบพวกขวดพวก
อื
พลาสติกนี่นะ
มโดย
เคยเข้าไปเฮ็ดอยู่
เขาเห็นที่ไหนเขาบ่ชื่อนั่นแหละเจ้า
ไม่ได้ลุงโจ้ยอาเบยว่านอนนะอาเบยนี่เด้อมื้อนี้
บ่ได้นอนแล้วบ่ได้นอนแล้ว
บ่แม่นเนาะประตู
พอก็ยังฝนตก
นอนเงินไปมันนี่ดอก
อาฝนตกกะมีเฮือนคือกันนั่นนี่
มีเรื่องกันก็พออยากเมื่อ ไปเบิ่งเห็นสอบเห็นชายเพิ่นมา
อยู่เมือเฮือนเองเลยเนาะ
อ๋อเพิ่นว่ามื้ออื่นและบ่าวสัญญาหลังจากมาแต่บ้านแล้วสิไปส่งเจ้า
เพิ่นก็มาจอบเพื่อนเพิ่นก็ คิดฮอด คิดฮอดเพื่อนก็มาเบิ่งเพื่อนเพิ่นอยู่ดีมีแรงก็สิสการเพิ่นก็
อื มโดย
มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
มีเพิ่นมายามเบิ่ง
ไปได้เดี๋ยวนี้คือจ่อยบ่จ่อยได้
จอยแต่พอไปบุญซองนี่บ้านอยู่นี่นะ
ไปบุญนาทองเฮ็ดไปได้
แต่พูดแล้วกินข้าวบ่แซ่บเลยล่ะ
อ้าว
เจ้าเป็นอะไรวะจะเป็นอะไร
โอ
บ่สบายบ่
บ่บ่ได้เจอก็เลยใช้ไปใช้ไปได้หมด
้ บ่แม่นถึกเขาบอกเลิกบ่
บ่จักแต่ว่า ย่านเขาบอกไม่จัก
<laughs> พี่น้องเอ้ย
กินข้าวนี่มื้อหนึ่งได้สองเวลากินก็บ่ได้หลายนะ
เพราะมันเป็นช่วงแต่เราเองก็ยังกินบ่แซ่บคือกันเดะ
โดยช่วงบ่แซ่บ
ช่วงนี้น่ะ
แล้ว
บ่แซ่บได้
คนบ่สบายหลาย
พอหันไปลำช่องเบิ่งเขาว่าควันนั้น
บ่
อยากกินน้ำลูกเพิ่นว่าควันจะไป
บ่
อยากกินน้ำอันไสพ้น
ให้เพิ่นนั้นผูกแขนเอาว่า
แล้วไสพ้นผูกแขนแล้ว
บ่
ยังบ่ทันพุกเนาะ
ไม่ที่ช้าผูกว่าขึ้น
ตู้กินเองหลายๆมันจั่งอ้วนบ่ได้ยาก
ขึ้นเฮือนขึ้นศาล
บ่ตู้กินเองหลายๆก็อ้วนคือเก่า
โอ้ย
อ๋อ
กินกันมันเอาคืนนะครับ
<laughs> เออ
ออกคืนเนาะ
มีอาหารกิน
แต่ว่านอกจากผลผูกแขนให้บ่ตู้บ่กินข้าวหลายก็คือเก่าแล้ว
นี่ คือ
เดี๋ยวอัน2-3มื้อสิไปลิ้นเฮือนพ่อตู้โจ้ยแล้วก็สิพาทีมงานไปผูกแขนลองเบิ่งซั่น
โดย
ผูกแขนให้ลุงโจ้ยเนาะพี่น้อง
เออ
นะว่าเขาบ่ใส่มาให้อาหารการกินคู่หมู่คู่เป็น
มันอยากก็ซื้อมาสู่กินอยู่เนาะ
คู่หมู่คู่กินก็
เอาไข่ก็ได้แต่ว่าผูกแขนเนาะ
ได้เป็นหยังบ่มีหยังก็ได้ว่า
เพราะว่ามันบ่มีไก่เด้ต้องมีไข่
มันบ่มี
อา
บ่มีหยังก็ได้ผู้การ
ใครก็ได้เป็นหยัง
มันบ่มีเฮาห้องเอา
เป็นวิธีเนาะ
วิธี ห้องให้เมื่อก็บ่เมื่อก็จะเป็นแล้วเนาะ
<laughs>
มันสิอยู่ได้ไส
<laughs> จักสิว่าจักได้พี่น้องเอ้ยโอ
เออบ่เมื่อยก็บ่ตู้ได้กินเองหลายๆแล้ว
้
บ่เมื่อก็เฮาเมื่อ
เนาะ
โดย
เอง
เออมื้อเองเอาแล้ว เออจั่งใดจะแซ่บก็กินเข้าไปหลายๆบัดนี้มันยังบ่ใช้สิบ่อ้วน
งานจนหักแตกออก
<laughs> โอ้ย เพราะเนาะมันจะแซ่บแต่ว่าเนาะ
เออ
แม่นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นช่วงหั้นแหละช่วงแซ่บกับบ่แซ่บกินข้าวก็
มันก็มีเวลาก็ว่าแม่นเนาะ
เออ
ว่าหมู่ว่าเป็นหยังเฒ่าอยู่เฒ่าก็บ่กินข้าวมันก็ตายเนาะว่าเฒ่าก็อยากกินข้าวจังว่าล่ะ
แม่น เอาว่าได้เว้าลายแห่งลายเฮาสิได้กลับก่อนเด้อ
อยู่ดีมีแฮ
เอากลับก่อนเด้อ
ครับแล้วบ่
งเด้อ
บ่าวแซนเอา
โดยๆเอาเดินทาง
ฮอดเฮือนฮอด
โดย
ปลอดภัยเด้อ
ซานเด้อ
เฮามีแต่สิไป
ปลอดภัย
จักหน่อยก็ออกคือกันแล้วค่อยก็
ลาก่อนเอากลับก่อนเด้อโดย
โชคดี
เอามาฮอดจอดถึง
เตรียมตัวแล้วก่อน
เอากลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อกลับก่อนโดย
มาหาประตูไว้เด้อ
อันคือมื้ออื่นผู้ใดจังสิมาประมาณว่า 8-9 โมง
สิมาอีกบ่
โดยมาเฮ็ดชวนให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นซะ
จะเป็นมองมาให้คอยตัวนึงเด้อหมู่ แบกกันได้
ฮะ
8 หน่วยละ
อิหยัง
8 โมงเอามาพอตู้หน่วยนึง
โอ้โดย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 โอ้โดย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 เอาไปบอกบ่าวลาบ่าวพรก่อนเนาะพี่น้องบอกทางทีมงานเพิ่นก่อน เอาสบายดีอ้าย เอ้า โอ้ย่ายอมพร้อมโอ้ได้ได้ได้เฮาสิกลับก่อนเด้อ
โดย
กลับก่อนเด้อเอาเจ้าก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเดินทางปลอดภัยไปได้หนทางได้ยินข่าวว่า อันตรายขนาดบ่
อันตรายรถไทยก็ยังออกไปบ่อยากได้เมื่อกี้นี้
บ่อยากได้เลย
มันเปื้อน
มันเปื้อนแห้งเนาะ
โดยแม่น น้ำมันข้างแถบนั้นเนาะคือว่าเลยคือเห็นเลยแหละ
เอาบ่าวเผยกลับก่อนเด้อบ่าวเผยเด้อโดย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  เปื้อนแห้งเนาะ
แม่น
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เลยบ่อ้าย
ก็เป็นนี่ก็ลุ่มไอ้ยังเนาะ คือว่าทางเนาะแก่ใหม่แก่ยังเนี่ยแก่เนาะ
แม่ นแม่นแม่นแม่น
คำว่ารถใหญ่นี่คือ
แม่นก็มีแต่ถามบ่าวลาบ่าวพรคันเพิ่นให้มาแล้วก็มาอ้ายเฮาก็ดีใจนำคันเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิเฮ็ดกระตูบซอยอ้ายเฮาก็สิมาปลูกผักในนี้เลยนี่
มื้ออื่นว่าให้ย้ายออกมา
มันยากเนาะ
นั่นแหละ
มันยากมันยากพี่น้องเอ้ย คันว่ามาอยู่ในนี่ก็อันโอ้ก็สบายไปเด้อนึง
โดย
น้ำใส่น้ำอาบเนี่ยก็ขอใส่น้ำนองเพิ่นก่อนเนาะ
นั่นแหละเขาว่า มาอยู่พุ่นก็คือว่ามัน อาศัยแต่อยู่น้ำเพิ่นเนาะไอ้ยามฝนตก
บัดน้ำอาบได้ใส่ไปอาบในไส
ก็อาบน้ำบาดาลนี่หั่นแหละ
โอ้
ไปขี่ไป
ปวดขี้เออไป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 เอ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อไอเด้อเฮาก็สิได้กลับก่อนเอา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 โดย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 เฮาก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ย ไปบอกทางทีมงานก่อนอันนี้ก็ตะเว้นมันกะ4 โมง 5 โมงแล้วก็ว่าแม่นเนาะนี่ เริ่มลงดินแหละตะเว้นเนาะเฮาก็กลับ ฮอดบ้านฮอดซองก็อุ้ยใกล้เติบพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ บัดนี้ทั้งอ้ายแก้วเพิ่นก็สิได้มาอยู่พี่แล้วเฮาก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง เอาสบายดีบ่พรสบายดีบ่ล่ะ โอ้ เฮาสิกลับก่อนเด้อ โดย กลับก่อนเด้อบ่าวน้อยเด้อ เอากลับก่อนบ่าวลากลับก่อนกลับก่อน เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ก็คือมื้ออื่นเนาะก็เฮาก็สิได้มาเฮ็ดให้น้องอาเบยเพิ่นนี่แหละตามคำสัญญาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยูทูบเบอร์มาหลายเฮาก็ อันให้เพิ่นถ่ายน้องไปก่อนเนาะเฮาก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องคือว่าแหล้วเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงตลอดไปสู่เวียกสู่งาน ก็ขอให้ราบรื่นพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้อง